ทีนี้ไปดูเรื่องของการปล่อยปลาปลูกป่ากันบ้าง
ครับ
ทางด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะคะได้จัดโครงการจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ ปล่อยปลาปลูกป่าและบิ๊กคลีนนิ่งเดย์ค่ะ รองศาสตราจารย์ประพฤติพรหมสมบูรณ์นะคะคณบดีคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกได้เปิดโครงการจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจปล่อยปลาปลูกป่าบิ๊กคลีนนิ่ง เกษตรราชมงคลตะวันออกซึ่งในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด -19 แบบนี้นะคะก็ได้มีการนำระบบ IT เข้ามาจัดกิจกรรมแบบออนไลน์ผ่านระบบซูมแล้วก็มีบางส่วนที่อยู่ในพื้นที่นะคะซึ่งก็ปฏิบัติตามมาตรการกันอย่างเคร่งครัด ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระปริเมน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะได้ทรงมุ่งหวังให้ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนและให้เกิดความรักความผูกพันใน4สถาบันของชาติได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ค่ะก็มีการปล่อยปลานิลนะคะซึ่งเป็นปลาที่นักศึกษาสาขาวิชาประมงร่วมกันเพาะขึ้นมารวมถึงให้นักศึกษานะคะได้ร่วมกันปลูกต้นทองอุไรด้วย